เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ เร่งเครื่องเดินหน้า รีบเจรจาคว้าตัว คาโอรุ มิโตมะ ปีกจอมพริ้วเลือดซามูไร ของไบรตัน หวังร่วมทัพ ในซัมเมอร์นี้ การที่นักเตะคุณภาพอย่าง ยอสโก กวาดิโอน ย้ายจากแอร์เบไลซิก ไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป็นการย้ายทีมที่สร้างความสนใจในนี้เป็นอย่างมาก ด้วยค่าตัวที่ถึง 77 ล้านปอนด์ การย้ายทีมนี้ไม่เพียงแต่จะยืนยันว่าแมนซิตี้ยังคงมีความมุ่งมั่นในการลงทุนในทีม แต่ยังยืนยันอีกครั้งว่า พวกเขามองหาความเป็นเลิศในทุกๆด้าน ยอสโก กวาดิโอน เป็นนักเตะที่มีฝีมือ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก และจะเพิ่มความแข็งแกร่ง ให้กับแดนกลางของเรือใบสีฟ้า ด้วยการเข้าร่วมของเขา และมาเตโอ โควาซิช ต้องรอดูว่านายใหญ่ เป๊ป กวาดิโอลา จะวางแผนการเล่นอย่างไร เพื่อให้เหล่านักเตะใหม่เหล่านี้เข้ากับระบบการเล่นของทีม การย้ายของริยาด มาเรส ไปยังอันอาลี ทีมในซาอุดิโปรลีก ประเทศซาอุดิอาระเบีย ได้เปิดโอกาสให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกที่จะเติมที่ว่างของเขา ด้วยความสามารถในการทำประตู และสร้างโอกาสของมาเรส การหาผู้เล่นทดแทนที่เหมาะสมจะไม่ง่าย ดูเหมือนว่ามิโตมะจะกลายเป็นเป้าหมายของสโมสรใหญ่หลายทีมในพรีเมียร์ลีก ได้แก่ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอล และเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ การแข่งขันในการคว้านักเตะนี้ อาจกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจในตลาดการโอนย้ายในซีซั่นนี้ มิโตมะ เป็นนักเตะที่มีความสามารถในการสร้างเกม และสามารถปรับตัวเอง เข้ากับระบบการเล่นได้หลากหลาย ซึ่งจึงทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ สำหรับทีมใหญ่ทั้ง 3 ทีม ความสามารถของเขาจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับการโจมตี และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการสร้างโอกาส การที่มิโตมะสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง และเข้ากับระบบการเล่นของกวาดิโอลาทำให้เขากลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับแมนซิตี้ ความยืดหยุ่นในการเล่นตำแหน่งต่างๆ ของนักเตะนี้จะช่วยเพิ่มความสามารถในการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับทีม มิโตมะจะไม่เพียงแค่เป็นตัวแทนของมาเรสที่ย้ายไปแล้วเท่านั้น แต่ยังสามารถเพิ่มพลังให้กับทีมในด้านต่างๆ อีกด้วย ด้วยสไตล์การเล่นที่มีความคล่องตัว และสามารถทำให้เกิดโอกาสได้ตลอดเวลา การมีเขาในทีมจะช่วยให้กวาดิโอลามีตัวเลือกเพิ่มเติมในการปรับเปลี่ยนระหว่างเกม และสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในสนามได้ดีขึ้น